Merry Christmas and Happy New Year คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คือเลขเงิน เงิน เงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างน้อยก็เป็นเลขแห่งความอุดมสมบูรณ์ แต่ใครจะอุดมสมบูรณ์มากหรือน้อย มนุษย์เรามีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง แข่งเรือ แข่งได้ แต่แข่งวาสนา แข่งไม่ได้ เพราะวาสนามันเกิดจากการสะสมหลายชาติหลายภพหลายภูมิมาเป็นตัวเรา การที่เอาวันเดือนปีเวลาเกิด ออกมาแล้วมีตัวเลขอยู่ในจักรราศีนั่นเรียกว่าของเก่าที่เราถูกตัดเกรดแล้ว เรามีคะแนนจากการสะสมบุญและบาปมาแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดปีตลอดไป สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ราศีคือการเดินทางของดาวอาทิตย์ค่ะ เดินหนึ่งราศีใช้เวลา สามสิบ สามสิบ วัน ยกเข้าสู่ราศีตุลกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ไม่สามารถระบุวันที่ที่แน่ชัดได้ว่ากลางเดือนนั้นตกวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หรือ สิบแปด หรือ สิบเก้า นะคะ ขอให้ไปดูปฏิทินการเดินในปีที่คุณเกิด สำหรับลัคนาเป็นคำใหม่ที่เกิดขึ้นมาไม่นานมานี้นะคะ ลัคนามันเกิดมานานแล้วล่ะ แต่ว่าเราเพิ่งรู้จักกันแพร่หลายในช่วงไม่นานมานี้ ลัคนาได้จากการเอาวันเดือนปีและเวลาเกิดพศเกิดเข้ามา ผูกดวงกัน หาจุดตั้งต้น คำว่าจุดตั้งต้นคือจุดลัคนาค่ะ แสดงผลตัวตนที่เด่นชัดที่สุดในความเป็นคน บุคลิกลักษณะของมนุษย์มันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ จะบอกว่าลัคนาตุลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็แค่เป็นหนึ่งในตัวบ่งบอก แต่ไม่ได้บ่งบอกทั้งหมดนะคะ การเดินทางของดาวในต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณท่านยังอยู่ที่เรือนการเงินก็หมายความว่าคนลัคนาราศีตุลมีแนวโน้มไปทางบวกในอนาคต เพราะอะไรต้นปีการเงินการทองโชคลาภยังอยู่ในที่ดี แล้วก็ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสำคัญในตัวขยายก็เข้าสถิตอยู่ในเรือนภพที่ห้า อย่างน้อยก็ตรีโกณกับลัคนาอย่างน้อยยังมีบางสิ่งบางอย่างคอยเกื้อหนุนค้ำชูดาวเสาร์แม้จะเป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่ก็สถิตอยู่ในเรือนภพที่สี่คือการมุ่งมั่นคือการสร้างคือการลงหลักปักฐานคือการจะสร้างอะไรให้ประสบผลสำเร็จ สำหรับท่านที่ดวงดี สำหรับท่านที่ดวงดีนะคะก็ถือว่าแนวโน้มไปในทางบวกแล้วที่สำคัญดาวตัวการใหญ่ดาวมฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเล็งลัคนาของคุณมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วท่านจะยกออกในวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าเมื่อท่านยกเข้าสู่ราศีมรณะ มรณะคือเงินค่ะ ปันผลเงินส่วนแบ่งเงินมรดกเงินอะไรก็แล้วแต่หลายท่านก็คงจะมีเรื่องเงินเงินเงินและเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มรณะหมายถึงลอตเตอรี่ด้วยสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงเสี่ยงหวยรวยเบอร์นะคะใครที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ ใครที่ชอบเล่นการพนันใครที่ชอบเล่นหุ้นหรือใครที่ตอนนี้กำลังคริปโตเคอเรนซีกำลังโด่งดังมากสำหรับนักแสวงหามือใหม่ เรื่องหุ้นกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีดิฉันถือว่าเป็นการพนันชนิดชนิดหนึ่งแต่การเป็นการพนันขั้นสูงชั้นสูงค่ะเพราะว่ามันต้องใช้ปัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องในการคิดวิเคราะห์เยอะมาก การเดินทางของดาวในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันก็มี ดาวเกต ดาวเกตตัวขยายตัวขยายความแล้วก็เป็นดาวที่เชื่อมโยงกับดาวราหูเพราะบางตำราบอกว่าดาวเกตเป็นท่อนล่างของดาวราหูดาวราหูจากเอวขึ้นไปหัวดาวเกตจากเอวลงไปปลายเท้าเข้ามารวมตัวกันที่เรือนภพมรณะ นะคะเข้ามาเรือนเอ่อมารวมตัวกันที่เรือนภพมรณะ ดังนั้นถามว่ามรณะก็คือเงิน คือโชคคือโอกาส ดังนั้นบางคนอาจจะมีโชคพิเศษเลยในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นี้สำหรับใครที่ชอบเสี่ยง ดิฉันชอบคนลัคนาราศีตุลเพราะอะไรลัคนาราศีตุลมีดาวศุกร์ดาวสันติสุข เป็นตัวการในการที่จะทำให้ชีวิตเป็นไปทางใดคนลัคนาราศีตุลค่อนข้างจะรอมชอมค่อนข้างจะประนีประนอมค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวสันติสุขดาวแห่งความสุขดาวหลั่นล้าก็ไม่ชอบอะไรที่มันไม่หลั่นล้าไม่ชอบอะไรที่เป็นความทุกข์ความเครียดนะคะแต่ว่าเผอิญดาวของคุณดาวประจำตัวของคุณท่านยังเกาะกลุ่มอยู่ที่ เรือนภพพันธุ ในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองครอบครัวแล้วก็บางท่านก็คงจะมองลู่ทางในการสร้าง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 หลักปักฐานพอสมควร แต่ท่านจรเจอดาวเสาร์เข้าใจไหมคะ ธรรมชาติของดาวศุกร์คือดาวเปล่งประกายสีขาวสวยงามเป็นเพชรที่โอ้โหแบบเปล่งประกายสวยแต่ดาวเสาร์คือสีดำหน้าบูด หน้าบึ้งไม่พูดไม่จา ขี้บ่นขี้งอน พูดมาก <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งดาวศุกร์ท่านท่านก็คงจะเออเออพอสมควรชีวิตของคุณก็คงจะไม่ค่อยจะราบรื่นแล้วก็อาจจะมีบางท่านที่มีดวงลบก็คงจะเป็นลักษณะของอ่าการที่ต้องแก้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรแต่ว่าในต้นเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามันมีดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยค่ะอยู่กับดาวเสาร์ก็ได้ ดาวพุธอยู่กับดาวศุกร์ก็ได้ ดังนั้นเรียกว่าดาวพุธ ในเรื่องของความสำเร็จความสมหวัง แล้วก็สิ่งที่ไม่นึกฝันเนี่ยค่ะจะเข้ามาช่วยทำให้ชีวิตของคุณคลายคลายความทุกข์ลงเหมือนมีพวก เพราะว่ามีคนกลางเหมือนกำลังอยู่กับผู้ประนีประนอม ตอนแรกอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่กับความทุกข์อยู่กับคู่กรณีแบบ อันนึงก็ก็สุขใสอันนึงก็ โศกเศร้า แล้วก็มีตัวกลางเข้ามาเชื่อมสัมพันธไมตรี ดังนั้นก็หมายความว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ว่าบางอย่างคุณจะไหลลื่นโดยเฉพาะการเงินรายได้ แต่ว่าคุณก็ยังมีปัญหาที่ต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ว่าการแก้ปัญหานั้นก็คงจะมีลู่ทางราบรื่นไปด้วยดี Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวัง สุขสวยรวยหล่อ เฮงเฮงเฮงตลอดปีและตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่ รับฟังคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอของดิฉันนะคะ อาจารย์อลิสา เศรษฐคำ ถ้าใครอยากจะตรวจดวงขอให้ติดต่อไปที่ทางไลน์หรือทาง Facebook ก็ได้ แต่ถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมตอบเลยว่าดิฉันไม่ตรวจดวงฟรี เพราะ การที่เข้าไปตรวจดวงนั้นคือดิฉันเข้าไปยุ่งกรรมส่วนบุคคล แต่ดิฉันสามารถพูดในภาพรวมของคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ได้เพราะว่ามันเป็นภาพรวมไม่ได้เจาะจงที่รายบุคคล ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ